ส่งงานนะครับ เครื่องนี้เป็น 48 โวลต์นะครับ 4,000 วัตต์ที่จัดการซ่อมเมื่อคืน เสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะมันดึก ตอนนี้กำลัง test โหลดอยู่ประมาณ <coughs> 1,000 วัตต์นะครับ นี่ โหลดตัวเดิมนะครับ จ่ายด้วย supply 50 โวลต์ กินอยู่ประมาณเกือบ 20 แอมป์นะครับ นี่อยู่ประมาณนี้นะครับ เครื่องนี้ ไส้ในก็เห็นกันไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้ว อลังการมาก โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วแหละ เครื่องนี้เสร็จแล้ว เครื่องนี้ใช้ระบบ 48 โวลต์อย่างที่ว่านะครับ 4,000 วัตต์ ถ้าใช้ 48 โวลต์นี้ โหลด 1,000 วัตต์กินแค่เกือบ ไม่ถึง ก็คิดซะว่า 20 แอมป์นะครับ กินกระแสน้อยมาก ถ้าเป็นรุ่น 24 โวลต์หรือว่า 12 โวลต์จะกินกระแส เยอะกว่านี้มากนะครับ 1,000 วัตต์ 1,000 วัตต์ของรุ่น 12 โวลต์นี่จะกินกระแสไปถึง ประมาณเกิน 50 แอมป์นะครับ 1,000 วัตต์ใช่ไหม 12 โวลต์ก็ 60-70 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เล่นวัตต์สูงนะครับ แนะนำให้เล่นเป็น input DC จากแบตเตอรี่ input ที่เป็น 48 โวลต์หรือไม่ก็ 24 โวลต์นะครับ 12 โวลต์สูงสุดแนะนำที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 วัตต์ก็พอนะครับ เกิน 2,000 วัตต์ไปแล้วแนะนำเป็นรุ่น 24 โวลต์นะครับ เกิน 3,000 เกิน 3,000 หรือว่า 4,000 up นี่แนะนำเป็นถ้ามีนะครับ 48 โวลต์จะดีมาก กระแสมันจะกินน้อยนะครับ standby ก็กินน้อย ถ้าเราไปใช้ระบบ 12 24 อย่างเงี้ยมันกินเยอะนะครับ รุ่น 4,000 5,000 วัตต์นี่ ถ้ามี 48 เอา 48 นะครับ เนาะถ้าไม่มีเรื่องปัญหาเรื่องที่ว่าแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้า ความสะดวกหน่อย 24 โวลต์แบตแค่ 2 ลูกก็ เอาอยู่นะครับ ถ้ามีปัญหาว่าแบตมันอาจจะหลายลูกไป เพราะว่า 48 โวลต์ต้องใช้อย่างน้อย 4 ก้อน เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะ มีค่าแบตเยอะไปหน่อยก็ใช้ระบบ แค่24 โวลต์นะครับ แบต 2 ลูกก็ ถ้า 2 ลูกไม่พอมันก็ต้องเอามาขนานกันอีกสรุปก็มีแบตเพิ่มมาอีกอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้ก็เหมือนเดิมครับ 48 โวลต์ก็ เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับรุ่นวัตต์สูง นะครับ ตัวนี้วัตต์เต็มแท้นะครับ โหลด1,000 วัตต์นี่ชิวๆนะครับ โอเค เดี๋ยวคงไม่มีอะไรมากแล้วคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ